วิธีการใช้ก็คือก็ตบตบตบแบบนี้นะคะ ความที่เราค่ะหน้าโทรมขั้นสุดจ้ะทุกคน เราก็เลยลองไปซื้อมาใช้เนาะพอซื้อมาใช้เสร็จปุ๊บนะคะเราก็รู้มันโอเคนะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Toy Variety40up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้คุณสาวๆคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวขาดน้ำหน้าไม่ชุ่มชื้นหน้าโทรมขั้นสุดทำงานดึกๆเดินๆนะคะริ้วรอยก็มาตีนกาก็มีบอกได้เลยว่าเจ๊มีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาบอกนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลย Hada Labo นะคะ เป็นสูตรพรีเมียมเนื้อโลชั่นนะคะบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหนักเยอะๆผ่านไม่ค่อยมีการดูแลหรือว่านอนดึกนะคะผิวโทรมขั้นสุดนะคะตัวนี้ใช้ได้ดีเลยจริงๆเพราะว่าหลังจากที่เจ๊ใช้มานะคะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็ริ้วรอยเริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่แพ้เพราะตัวนี้นะคะเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำมันแร่แล้วก็ไม่ได้ใส่สีด้วยและเขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวนี้เขามี hyaluronic acid ถึง5ชนิดเลยฉะนั้นนะคะคนที่ขาดการดูแลผิวต่างๆนะคะและแนะนำลองไปซื้อมาใช้ได้นะคะที่เซเว่นราคาขวดละ129 บาทนะคะเจ๊จำไม่ผิดนะคะก็ลองไปซื้อดูแล้วส่วนวิธีการใช้หรือเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะก็ลองไปดูในคลิปได้เลยจ้า
มาถึงวิธีการใช้เจ้า Hada Labo ตัวนี้กันเลยนะจ๊ะ ก็เนื้อโลชั่นของเขานะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะ เข้มข้นเลยจริงๆนะคะ หลังจากที่เราเอาไปลอง test ที่หลังมือก่อนนะคะ เนื้อเขานะคะก็จะเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีความเหนอะหนะอะไรมากมายนะคะ หลังจากที่เราทาไป เพราะว่าสักพักหนึ่งมันก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวของเรานะคะ วิธีการใช้ก็คือบีบโลชั่น Hada Labo นะคะ ใส่ในมือสักประมาณ 1-2 หยดนะคะ หลังจากนั้นก็ ลูบเบาๆ แล้วก็ตบเบาๆไปที่ใบหน้าของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อโลชั่นนะคะ ซึมซาบเข้าสู่ใบหน้าผลักเข้าไปในถึงชั้นเซลล์ผิวของเราเลยนะคะ วิธีการนี้ก็จะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นมากๆ หลังจากที่ทาไปนะคะ เราก็จะสัมผัสได้เลยนะคะว่า เจ้าตัวเนี้ย ช่วยทำให้หน้าเรานะคะ มีความชุ่มชื้น มีความแบบเหมือนทำให้ผิวเราเต่งตึงมากขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวโทรมขั้นหนักมากนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ มีขายที่ 7-Eleven ก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ สามารถที่จะใช้ได้เช้าและก่อนนอนได้เลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าน่าจะเด้งดึงเด้งดึงเลยนะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอพยายามที่เราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอมันก็จะทำให้หน้าเรานะคะดีขึ้นผิวเราดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะไปหามาลองใช้ดูนะคะถ้าใช้ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงนะคะก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะค่ะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจและทีม Variety40up ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจและทีม Variety40up นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บาย